สวัสดีครับพี่น้องครับหมอลำโชคชัย ออกจากโรงพยาบาลได้จักมือแล้วพี่น้องถามมาเนาะ ได้สองมือสามมือแล้วครับผมออกล่ำแล้วสองงานสามงานแล้วครับผม อ่าถือว่าหายดี เก้าสิบ เก้าเปอร์เซ็นต์ อีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็คือกินยาให้มันครบตามหมอสั่งนะครับมื้อนี้ก็เมื่อคืนก็ล่ำตั้งแต่อยู่ อำเภอลำปลายมาศเนาะกลับขึ้นมาก็มาฮอดแจ้งพอดีครับมันไกลนะครับเที่ยวเขาเที่ยวออก เที่ยวเขาบ้านนี่ละบ่ได้ไปต่องานเพราะว่า เฮาเข้าบ้านเขามานอนบ้านครับพี่น้องก็มาเบิ่ง เพื่อนเบิ่งหยังพร้อมนะครับสร้างเพิ่นกำลัง สิเร่งทำตอนนี้ก็มาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่ง นะครับเบิ่งบ้านเบิ่งเฮียน หมอลำโชคชัยได้ยินข่าวว่าสร้างบ้านนี่ได้ฮอดไสแล้วก็ หาลางคนก็ถามเนาะครับเดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งครับก็ประมาณนี้แหละครับตอนนี้ยืนอยู่ถึงหน้าบ้านนะครับนี่ยืนอยู่หน้าบ้าน อันนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวประมาณนี้แหละครับบ้าน แล้วว่าพี่น้องมาเบิ่งครับ อันนี้ก็เป็นบันไดขึ้นนี่นะครับบันไดขึ้นแล้วก็จะมาอยู่นี่สูงอันนี้จะเป็น ระเบียงนะครับผม อาจจะเป็นห้องนอนหนึ่งห้องครับหนึ่งห้องนอนอันนี้ห้องนอนหมอลำโชคชัยก็จะอยู่มุมนี้มุมแรกเลยนะครับมุมแรกสะดวกสบายนะครับอันนี้ก็จะเป็นห้องโถง นะครับ ห้องโถงแล้วก็จะมี ยางมาทางนี้ก็จะเป็น บันไดขึ้นชั้นสองนะครับบันไดขึ้นชั้นสองก็จะมีห้องครัว อะไรก็อีกหนึ่งห้องนอนที่สอง นะครับก็จะเป็นของลูกไส้หลานนะครับที่นี่ แต่ว่าทั้งทั้งนี้ครับพี่น้องครับก็จะมีอีกสองห้องนอนนะครับอัปเดตอัปเดตนะครับให้พี่น้องได้เบิ่ง นะครับ โอ้ใบมันเฮ็ดหน่อยๆมันบ่หน่อยเด้พี่น้องเอาไปเอามา ไป เทินเทินขึ้นมาบัดนี้ ครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนครับทั้งนี้ที่มีสองห้องนอน สองห้องนอนก็จะมีของลูกสาวของลูกชาย ชายกลางกับลูกสาวใหญ่ นะครับ ก็สิประมาณนี้ นะครับบรรยากาศ บนบ้านนะครับ ก็จะมีอีกหนึ่งห้องพระก็จะเป็นห้องนี้แหละ หนึ่งห้องพระอันนี้ก็เป็นระเบียง วิวทั้งนี้ก็จะเห็นรอบเบิดอันนี้เป็นระเบียงครับนี่ระเบียงก็จะ อยู่นี่นี่ก็จะเห็นรอบ เห็นวิวทางพุ่น เสียดายแต่ว่า เท่าหนาสิเป็นวิวทั้งทงหน้าไปจังซั่นเนาะ คันอ้วยหน้าไปแท้จังซี่ก็จะเห็นวิวทั้งซ้ายทั้งขวา แต่ว่าเฮียนหลังเก่ามันก็หันหน้า หันหน้าออกมาถนนนะครับเฮียนหลังเก่าหันหน้าออกมาทางนี้ก็เลย ก็เลยเฮ็ดทางเก่านะครับ บันไดขึ้นก็เอาขึ้นทางเก่า เออเอาขึ้นทางหม่องเก่าเบิดซุหม่องเพราะว่า เฮ็ดแบบเก่านะครับ เพิ่นน่ะเบิ่งเจ้าของเฮียนเพิ่นขึ้นมา โอ้เนาะโพดโพเนาะ บักไทเลอร์ครับพี่น้องครับไทเลอร์มีหมาตัวเดียว ตะกี้เลี้ยงเป็น หลายครับเลี้ยงขายพร้อมเลี้ยงหมาพันธุ์โกลเด้นเลี้ยง ไซบีเรียนขาย บ่มีเวลาเวลา ก็เลย ได้ขายออกครับผม ในพี่น้องว่าก่อไผ่พอดีแหละขึ้นมามุมนี้จะได้เห็นก่อไผ่น้ำครับนี่นี่เบิ่งก่อไผ่พี่น้องครับนี่ นี่ละมุมก่อไผ่ที่พากันมาเล่นมาสังสรรค์ มาลำโชคเอาจ้าง เออพระเจ้ามาตัดแต่งก่อไผ่ใหญ่ออกให้มันบางแน่ นะครับเพื่อจะให้มีต่อน้อยต่อ นอน้อยขึ้นได้ว่าสิใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋นให้ดินมันร่วนมันซุย เพราะว่าตอนนี้มันก็ สภาพดินก็เปลี่ยนไป นะครับ นี่ละบริ บริเวณเฮียนซ่านบ้านซองก็สิประมาณนี้ อันนี้ก็มันโฮมท่าน อันนี้ก็บ้านพักอยู่สำรองนะครับพี่น้อง เออโอ้ขึ้นมานี่รีวิวบริเวณเฮียนซ่านได้เบิดเลยครับพี่น้องครับ เนี่ยถือโอกาสมาอัปเดตให้พี่น้องครับ นี่ละประมาณนี้แหละครับบ้านเฮือนสั้นสิแล้วย่ามใดพี่น้องก็ถามมา ก็สิปีนี้แหละครับเพราะว่าสัญญาเก้าเดือน ปีนี้แล้วขึ้นบ้านส่งข่าวในเด้อว่าซั่นพออีเมลว่ากะประมาณปีหกสิบเก้าครับก็สิได้ส่งข่าวข้าวกันขึ้นบ้านขึ้นเฮียนเด้อนะครับพอหักแม่หักกะ ใครถามกันเข้ามาก็อัปเดตให้อีพ่ออีแม่เฮาได้เบิ่งแหละครับผมเอาก็สิประมาณนี้แหละครับบ่มีหยังดอกมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งฮอดไสแล้วเฮือนสั้นบ้านซ่องไกลสิแล้วไปก็ตามนี้แหละครับพี่น้องครับเดี๋ยวอัปเดตเรื่อยๆเด้อครับเด้อครับผม